เขาคนนั้น move on จากคุณไปแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวมาเช็คดวงกันนะ อันนี้ฟังเป็นแนวทาง ฟังเป็น guideline ได้นะ พลังงานอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ รับฟังอย่างมีสติได้นะ เช็คดวงส่วนตัวมาที่หน้า bio นะคะ คลิกลิงก์หาพี่หมอได้เลยนะ เขาคนนั้น move on จากคุณได้หรือยัง เดี๋ยวมาเช็คกันนะ เดี๋ยวนะพลังงานหน้าไพ่ จริง ๆ ก็ยังไม่ได้ไปเลยนะ พี่หมอมองว่ายังไม่ได้ move on เพียงแต่ว่าเขาพยายามที่จะวางใจให้ถูกที่สำหรับบางคนเนี่ย พยายามไปโฟกัสเรื่องอื่น ไปโฟกัสในเรื่องของ การงาน การเงิน หรือชีวิตที่ที่เขา ที่เขาทำอยู่ในตอนนี้นะ ที่เขาโฟกัสอยู่ แต่ว่า ก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังไม่ได้ move on ในบางคน ใช่ ถ้าเกิดว่า ห่างหายกันไปอะไรเงี้ยนะ พี่หมอมองว่า มีความรู้สึกนะ จากเซนส์อะ พี่หมอมองว่าต้องกลับมา มองว่ายังไม่ได้ move on นะ ยังไงก็ต้องกลับมา มันยังเป็นความทรงจำที่ดีๆกันอยู่เลยอะ มองว่าได้กลับมาแน่นอนนะ ยังไม่ได้ move on นะสำหรับคลิปเนี้ย เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคุณหน่อยนะ อันนี้พลังงานของเขา เดี๋ยวพี่หมอจะได้อ่าน คุณเป็นยังไง เฮ้ย พี่หมอมองว่า เหมือนคุณไม่ได้ sad ไม่ได้เศร้ามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้มีความรู้สึกว่าอาจจะดีขึ้นนะ ในบางพลังงานอาจจะดีขึ้น แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ อาจจะไปโฟกัส ในเนี่ยในในเรื่องของการงาน โฟกัสเป้าหมายในชีวิตเนี้ยได้ นะคะ เออ แล้วพยายามที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะ อันนี้บางพลังงานเป็นแบบเนี้ย แล้วก็บางคนก็อาจจะแอบมีแบบอุทิศส่วนกุศลไปให้เลยเหมือนแบบ ไม่ใช่ หมายถึงแบบเหมือนแบบ ตัดเวรตัดกรรมอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่าในบางคนนะ บางคนก็ยังมี passion ให้กับเขาอยู่ เก็บไว้ในใจยังผูกพัน เอ่อ พี่หมอว่าลึกๆคุณรู้สึกผูกพันกับเขา ยังลึกๆยังไม่ได้ยังไม่ได้ลืมเขาแบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณก็พยายามที่จะไม่โฟกัสเขาเช่นกันเหมือนแบบเหมือนต่างฝ่ายต่างแบบเหมือนแยกย้ายแล้วแล้วก็คุยกันรู้เรื่องแล้วว่าเออต่างคนต่างจะไปใช้ชีวิตของของกันและกันให้มันดีอะไรเงี้ยแต่พี่หมอมองว่าเขายังไม่ได้ move on นะเขายังมีคุณอยู่ในใจแล้วมีแนวโน้มมากๆที่จะมีการหวนคืนนะอันนี้อ่านไม่ได้เอาใจใครนะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เพราะว่าเห็นไพ่ใบนี้ เนี่ย ตกลงปลงใจหรือกลับมาดีลกันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ ในบางพลังงานมองว่าอาจจะมีการกลับมาแล้วก็ยังไม่ได้ move on นะ อ่ะ พลังงานเกี่ยวที่เกี่ยวข้อง คนที่ทำฟรีแลนซ์ได้ คนที่ เอ่อ เกี่ยวทำธุรกิจเกี่ยวกับม้าหรือชอบขี่ม้าได้นะ เออ เป็นนักแข่งอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นักเรียนนักศึกษาก็เกี่ยวนะ นักธุรกิจก็มีโอเค คนที่เขาแบบมีความเป็น ภูมิใจในตัวเองนะ พลังงานที่เกี่ยวข้อง เออ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ พลังงานหน้าไพ่ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้ายังไงก็ถ้าสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะ มาที่หน้าไบโอนะ การดูดวงส่วนตัวแบบ มันจะเห็นได้ชัดเจนมากกว่านี้นะ พี่หมอจะใช้ไพ่พรหมญาณในการเปิดนะ